พบมือดีบนเรือสปีดโบ๊ทนำบัตร เอ ที เอ็ม ของคุณแตงโมไปรูดระหว่างที่ค้นหาร่างของคุณแตงโมนะครับเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวจิตเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับนักข่าวโต้ยกรรมของไทย พี บี เอส นะฮะรายงานว่าแม่คุณแตงโมเนี่ยนำหลักฐานใหม่แจ้งความกองปราบครับหลังจากที่พบมีคนนำบัตร เอ ที เอ็ม ทำธุรกรรมทางการเงินช่วงที่คุณแตงโมเนี่ยตกเรือเสียชีวิตทั้งสามวันนะครับก็มีการตั้งปมสงสัยมูลเหตุการตายด้วยซึ่งนางพนิดาสิริยุทธโยธินครับแม่ของคุณแตงโมนะฮะซึ่งเป็นนักแสดงชื่อดังพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิตพร้อมด้วยทนายความนะครับนำหลักฐานทางการเงินเนี่ยเป็นบัญชีการเดินของธนาคารแห่งหนึ่งเนี่ยมาให้กับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามหลังจากที่ว่าพบว่าในช่วงที่เกิดเหตุนะครับคุณแตงโมตกเรือแล้วก็ค้นหาบัตรเดบิตของคุณแตงโมแล้วก็ได้ถูกทำธุรกรรมทางการเงินถึงสามครั้งด้วยกันนายชัยวัฒน์นะฮะทนายความเผยว่าจากการตรวจสอบบัญชีพบว่ามีการทำธุรกรรมผ่านทางบัตรเดบิตโดยการรูดจากเครื่องอิเล็กทรอนิกส์นะครับสามครั้งก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับก็คือวันที่คุณแตงโมเนี่ยตกเรือแล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นครั้งที่สองซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ยังอยู่ระหว่างการค้นหาร่างของคุณแตงโมแล้วก็ครั้งที่สามนะครับหรือว่าครั้งสุดท้ายนั้นในช่วงกลางดึกเวลาประมาณ สองนาฬิกาครับของคืนวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ซึ่งก็เป็นวันที่มีการพบศพของคุณแตงโมจึงทำให้หลักฐานนี้เนี่ยเป็นหลักฐานใหม่ที่จะส่งให้กับพนักงานสอบสวนตรวจสอบและดำเนินคดีและก็ยังเป็นอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญนะครับที่ใช้ประกอบในการพิจารณาคดีในชั้นศาลเพิ่มเติมอีกด้วยส่วนศาลจะพิจารณาว่าจะเป็นสาเหตุในการฆาตกรรมหรือไม่ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลนะครับจากหลักฐานนะครับก็เป็นเหตุให้มารดาคุณแตงโมนะครับก็มีความเคลือบแคลงสงสัยว่าจะเป็นมูลเหตุจูงใจหรือเปล่า มีการประสงค์ต่อทรัพย์ไหมจนทำให้คุณแตงโมเนี่ยต้องตกน้ำและก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาจึงอยากจะให้ทางตำรวจนะครับของกองปราบปรามเนี่ยช่วยสืบหาข้อเท็จจริงว่าบุคคลใดเป็นผู้นำบัตรเดบิตดังกล่าวไปใช้ซึ่งนางพนิดาเนี่ยเผยอีกว่าความผิดปกติเรื่องบัตรเดบิตของน้องแตงโมประกอบกับเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆทั้งเรื่องของกรมธรรม์หนึ่งล้านบาทและก็ความผิดปกติอีกหลายๆอย่างนะครับที่เกิดขึ้นทำให้เกิดข้อสงสัยครับเกี่ยวกับมูลเหตุที่นำมาซึ่งการเสียชีวิตทั้งนี้ตนก็ไม่อยากพูดว่าเป็นการฆาตกรรมเพียงแต่อยากจะให้พิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดให้กระจ่างชัดส่วนเรื่องของบัตรเดบิตของคุณแตงโมตอนนี้ยังไม่สามารถบอกได้ว่าผู้ใดเป็นคนนำไปใช้ต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยพิสูจน์ทราบก่อนนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีบุคคลแอบอ้างตัวว่าเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของนางพนิดาเพื่อไปหลอกลวงทรัพย์ของผู้อื่นจนสูญเงินหลายสิบล้านบาทนั้นยืนยันว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับนางพนิดาแต่อย่างใดซึ่งตอนนี้ทราบว่าบุคคลดังกล่าวเนี่ยได้ถูกสน.ลุมพินีรวบรวมหลักฐานขออำนาจศาลออกหมายจับในความผิดฐานฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็ทราบอีกว่ากำลังจะมีการออกหมายจับเพิ่มเติมในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่อีกหนึ่งหมายจับอีกด้วยทางด้านของนางพนิดาก็ยังบอกว่ายืนยันว่าตัวเองนั้นไม่เคยแต่งตั้งบุคคลดังกล่าวเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวแต่อย่างใดแต่ก็ยอมรับว่าเคยไปออกรายการทีวีด้วยกันทางนี้หากใครพบเจอหรือว่ามีเบาะแส มีรางวัลนำจับมอบให้ด้วยจำนวน สามแสน บาท เพราะว่าการกระทำของบุคคลดังกล่าวนั้นสร้างความเสื่อมเสียให้กับตนเป็นอย่างมากเพื่อนๆสามารถติดตามรายละเอียดได้ทุกช่วงข่าวของไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสามแล้วก็สื่ออะไรต่างๆของไทย พี บี เอส ด้วยนะครับ